มื้อนี้ซอยจุ๊ครับพี่น้อง มาเฮ็ดแจ่วกันนะครับผม <laughs> ครั้งแรกที่สิได้กินเลยครับ นี่ต้มมาแล้ว อุ่นมาแล้วครับ เพี้ยครับผม ใส่พริก บ่ใส่หลายแล้วครับ ใส่จักหน่อย โอ้ คือหลายแท้ แล้วก็ใส่หยังล่ะ ผงชูรส ผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มันลงไป <laughs> ครั้งแรกของผมแล้วนี่ครับ ใส่ข้าวคั่วเพิ่นว่า ลองเบิ่งครับ บ่เคยกินกัน นี่แหละครับ ลองเบิ่ง ใส่ล่ะ ดี ไปเอาเนื้อมามื้อเช้านี่ครับ มักขมๆ แจ๊ะมันก็ขมอยู่บ่ ก็ขมอยู่ <laughs> จักขมแบบใดบุ ใส่หมดนี่แหละ เป็นจั่งใดแท้ น้ำปลามาแล้ว เมื่อกี้ลืมน้ำปลาครับ เอาใส่ลงไป เทใส่โลดครับ <laughs> ใส่ผักบาดนี้ เอาครับพี่น้อง ใส่ผัก คนมาก่อนเด้อครับ ข้าวคั่วอีกก่อนนะ มักเหนียวๆ นะครับ เน้นข้าวคั่วครับพี่น้อง เหนียวๆ คุย จ้ำเป๊ะ จ้ำเป๊ะ เหนียวอยู่บ่ เพี้ยนี่ต้มเรียบร้อยแล้วครับ ใส่พริกอีกจักหน่อยนะครับ พอ <laughs> ข้าวคั่ว นี่แหละ อยู่หอพักก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง อยากกินหยังก็ไปหาซื้อมาครับ พี่น้องครับ ข้าวคั่วนี่บ่ได้ใส่หมดซะบ่พี่น้อง <laughs> คือจังซี่ มันเหนียวนะครับ โอ้ ครั้งแรกได้นี่ครับพี่น้องที่ผมกล้ากินจุเนี่ย แล้วก็เฮ็ดแจ่วเองนี่ครับ ปกติเห็นหมู่กิน ผมกินอยู่คำสองคำนะครับ เหนียวแล้ว เหนียวแล้ว เดี๋ยวซิมเบิ่งเด้อครับ ขมดีว่ะ ใส่ปลาจักหน่อยเอาครับ เข้าทางแล้วบัดนี้ มา มีอำลำอยู่เลยครับพี่น้อง บาดนี้ เบิ่งเลยครับพี่น้อง อื้อหือ บ้า อย่างคักเลยครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวไปเอาผักก่อนครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มากินจุให้เบิ่งครับ ได้เนื้อผ้าขี้ริ้วกะหลายเติบอยู่ครับ ตับ แจ่วเพี้ยกะคั่วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม มาเลยครับ จัดเลยครับ นี่ครับผม จุยามเช้าครับ วันหยุดครับผม ครั้งแรกที่กินจุนะนี่ครับ พี่น้องที่ผมกินเนี่ย <laughs> แจ่วก็เฮ็ดเองเลย ขมอำลำครับ ปกติผมกินแต่ก้อยครับ ข้าวเหนียวครับ ซิมไปเรื่อยๆ มันก็เลยครับ แจ่ว ยังบ่ฮู้ว่ารสชาติมันแบบไหน แล้วค่อยปรุงเอาทีหลังครับ ผมว่าใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยครับ มือใหม่ครับ <laughs> โอ้ มีแต่ข้าวคั่วพี่น้อง <laughs> อื้อหือ เข้าท่าอยู่ ผ้าขี้ริ้วครับ อื้อหือ เอากระเทียม มา มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ติ๊บข้าวไว้ข้างล่างครับ คือเขาเจ้าเบิ่งเอาครับ พันตับ สองตอนว่ะ <laughs> สองตอนครับ พันตับ แมบ กระเทียมครับ ลองเบิ่งบาดนี้ อื้อหือ คุยแจ่วขี้เพี้ยขมๆ ครับบาดนี้ โอ้ย ประเทศไทย เข้าท่าเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง เนื้อสดๆครับ ไปเอามาเมื่อเช้า หอมแดงครับพี่น้อง ผักกาดแก้วครับ ผักหลายอย่างครับ ข้าวเหนียวครับ ซาซิมิ เอ้ย บ่แม่น เขาเอิ้นว่าจั่งใด แซ่บหลาย ผ้าขี้ริ้ว ผมเอาไปแช่โซดาครับ กึดกึดกึดเลยครับพี่น้อง <laughs> สองตอนเลยครับ แซ่บหลาย พันตับบ่ครับ สองโล ตับเดียวก็ได้ พันตับบ่ครับ แซ่บครับพี่น้อง ผักกาดแก้วครับ โอ้ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ ผ้าขี้ริ้วพันตับ <laughs> เลยลองเบิ่งครับ เข้าท่านะครับ ตับครับ ถ่ายรูปไว้ครับ <laughs> บ่ถ่ายรูปก็บ่แล้วแล้วครับ แจ่วขมอำลำเลยครับ จุ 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 ตับหวานครับ แซ่บๆ นัวๆ ครับ กึดกึดกึดนี่ ผ้าขี้ริ้วผมไปแช่โซดา ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ แจ่วเหนียวโพดครับ <laughs> ข้าวคั่วหลาย <laughs> เพิ่งหัดเฮ็ดครั้งแรกครับพี่น้องครับ โอ้ แต่ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับพี่น้อง ที่ผมหัดเฮ็ดครั้งแรกนะ ผมก็จำเขาเจ้ามาแหละ เบิ่งเขาเจ้ามาครับผม <laughs> รสแจ่วครับ ขมอำลำครับ ตื่นไปแต่ตี 4 ครับ ไปหาซื้อเนื้อนะครับ <laughs> มื้อเช้าวันหยุดครับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพันตับ ก็แซ่บเหมือนเขาเจ้าเว้าอย่างนี้ นี่ครับ แซ่บครับผม กินแต่ตับ เนื้อบ่กินมันชั่วแหละพี่น้อง กินอยู่ครับ เนื้อก็ได้ แต่มักตับมากกว่า <laughs> มันหวานนี่แหละครับ เอาครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับ ฝากติดตามไปเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ โจโจ้อีสานพลัดถิ่นครับผม สวัสดีครับ